รีวิว ผลไม้ หรือต้นไม้หายากแถวกาฬสินธุ์นะครับ ต้นประกอบน้ำ อันนั้นมะม่วงน้ำดอกไม้นะครับ ส้มโอป่า ทั้งปีไม่ออกลูกเท่านี้ อันนี้ต้น อะไรไม่ทราบนะครับ คือพ่อจะตัดมาจากเขา อันนี้ ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรแต่ว่าเขากินกับลาบครับ ใบเป็นแบบนี้ นี่ผักติ้ว เห็นไหมครับ ต้นผักติ้ว กล้วยไข่ แคะนะครับ พันธุ์จากเขา โอ้ต้นโถ กล้วยไข่แคะนะครับ สูงประมาณ เท่า เอวผมนะครับ เห็นไหมครับ พันไข่พันกล้วยเอ้ยไม่ใช่กล้วยไข่โทษทีครับพันกล้วยหอมแคะ นะครับ ต้นเขาจะประมาณขนาดนี้ อันนี้ ลำไยพันปี5 ปีแล้วครับไม่มีลูกสักที มีแต่ใบ ดกจริงๆ อันนี้กล้วยหอมชเวง เนี่ยพันธุ์ดีนะครับ เอ้ยไม่ใช่กล้วยหอมกล้วยน้ำว้าชเวง เรียกไม่ค่อยถูกนะครับ เนื้อมีนะครับ ตัวนี้ต้นอะไรหมู นี่ไง
ม่อนแจ่มไม่ใช่ ม่อนไข่
นี่ม่อนไข่นะครับ
หรือ
เพื่อนๆก็
ว่าท้อพันปี
อันนี้เหมือนลูกท้อพันปีเดี๋ยวผมให้ดูลูกมีลูกแล้วนะครับ ปลูกมาตั้งนาน ม่อนไข่หรือท้อพันปี มี2ต้น นี่ต้นหนึ่ง เห็นไหมครับ
ดูต้นมะละกอพันปีเราสิคะ
ใช่ ขอดูลูกหน่อย ไหนลูก นี่ครับ
นี่ไงนี่ไงเนี่ยเขาเหลืองเหลืองเนี่ย
ลูกเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ
แต่ถามก็ต้องอะไรก่อน
แล้วก็มี นู่นเลย จะเป็น ต้นส้มโอกับ มะขามป้อม อันนี้เมียผมชอบมากเลย
กับขนุนขนุน เอ้าบอกว่าอะไร
อันนี้ ให้ดูต้นมะละกอพันปีนะครับ ดูความสูงของเขา นี่ครับ
ต้องลงไปถ่ายข้างล่างไหมมะละกอจะได้เห็น
สูงมากเกือบ8 เมตร มีลูกแต่กินไม่ได้นะครับ เพราะไม่มีปัญญาเอา สูงจัด โอ้มีหลายอย่างครับในบ้าน ทั้งฝรั่งกิมจู ก็ปลูกไว้อยู่นะครับ ลำไย แล้ว ล่าสุดมีควายด้วยนะครับ นั่นไง โอเคครับ